ก้องซด
พชร์มู
สวัสดีค่ะก้องซดค่ะ
สวัสดีครับ พชร์มูนะครับ
ค่ะ
วันนี้วันอะไรพฤหัส
พฤหัส
พุธ
พุธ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 
วันพุธ
โอ้ยแหมเสริม
แบบไม่ช่วยบอกเลยเนาะ
โอ้โหวันพุธ
ฉันแกล้งแกล้งแบบทำเป็นลืมเสริมทันที
ครับผม <chuckles>
วันนี้มันพุธก็เลยกินอาหารที่เรียกว่าเป็นอาหารราคาหลักสิบละหลักสิบแต่อร่อยหลักล้านพี่พศ
ใช่เพราะว่าคนเข้าแถวเรียงคิวกันโอ้ยไม่ใช่เรียงคิวเข้าแถวเข้าคิวต่อกันโอ้เป็นชั่วโมง
โอ้โห ยาวมาก
แต่เขาฝีมือเขาอร่อยไงพี่ก้อง
ชื่อ
เดี๋ยวนี้ชื่อครัวจุฬา50
อ้าวสวัสดีค่
นะ
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี
ับสวัสดี
ชื่ออะไร
ครับ
ครับ
มั้งเนี่ย
นี่
คุณ
คุณเคน
เคนกับเซฟ
เคนผมเชฟตี
ต
ตีอ๋อนี่
ครับ
ี
เซฟตีเหรอครับอ๋อ
ครับผม
ไม่แบบว่าเดี๋ยวนี้แบบคนไทยดีนะพี่ก้องทำอะไรก็เข้าแถวนะ
โอ้โหต่อแถวยาว
สมัยก่อนไม่เข้าแถวนะตีกันตายเดี๋ยวนี้ นานแค่ไหนก็จะรอแล้วอยู่แถวบรรทัดทองเนี่ยแถ
แถวสามย่านมิตรทาวน์
ว สามย่านมิตรทาวน์อ่ะ
ใช่ หลังสามย่านมิตรทาวน์
อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหน
อร่อยทั้งนั้นเลย
อยู่ติดกับห้างสามย่านมิตรทาวน์เลยครับผม
อ๋อไม่ใช่บรรทัดทองคนละเส้นกัน
คนละเส้นครับผมเส้น
คนละเส้นกันครับ
ไม่บรรทัดทองมาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ข้างหน้าไง
พระรามสี่
ใช่ใช่
อ๋ออยู่ตรงหลังสามย่านมิตรทาวน์เลย
ทาวน์
ใช่ครับผม
อยู่ซอย50
ใช่ครับจุฬาซอย50ครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
ผม
ฉันเคยไปถ่ายหนังไอ้นี่ไง ที่แถวๆนั้นแหละ
โอ้นี่ไงไปดูร้านเขาสิคนแน่นมากเลย
มันมีร้านข้าวหมูแดงอยู่ร้านหนึ่งมั้ยพจน์เคยไปถ่ายอ่ะ
ใช่ครับผม
นะก็ดูเนี่ยคนเยอะเพราะว่าเขาอร่อยไงพี่ก้องเดี๋ยวนี้
ความเป็นมาไงความเป็นมาร้าน
ความเป็นมานะครับก็คือ
โหดูคน
เราเปิดตอนช่วงโควิดเลยครับผม
โอ้
คือตอนนั้นนะครับ ห้องว่างค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เหมือนกับว่า
อืม
เหมือนกับว่าค่าเช่าที่ไม่ค่อยแพงครับผม
เออ
ใช่ครับแล้วก็ผมอ่ะ
แต่ตอนนี้แพงแล้วนะ
ตอนนี้ก็
ใช่
แพงมากตอนนั้น
ขึ้นเลยอะ
<chuckles> ใช่ใช่
น่ะ ถ้าไปถ่ายหนังวันหนึ่ง150,000พี่ก้อง
ฮะ
แถวนั้นน่ะ150,000
จริงเหรอ
แต่ฉันชอบฉันก็ต้องเสีย
โอ้แพงมากอ่ะต่อ
ใช่ครับ แล้วก็คือผมอ่ะทำอาชีพขายอาหารทะเลด้วยครับผมก็เลยนำพวกวัตถุดิบที่เรามีอยู่เนี่ยครับมาต่อยอด
อืม
มาต่อยอด
ทำในราคาที่ไม่แพงครับผม
อ้าวแล้วมาเจอเชฟตีได้ไง
ก็
อ๋อเขาไปส่งปูที่ร้านนะครับ
รู้ ใช่ครับ
ที่ผมอยู่อะครับ
อ๋อ
อืมก็เลยเอามาเลยออกมา
ใช่ครับ
ก็เลย
เลย
ใช่
จิกตัวมาเลย
ใช่ครับ
เหรอซื้อตัวแพงไหม
ซื้อตัวมาเลยครับ
พี่ซื้อต่อได้ไหม
ได้
เอาทำอะไรคะ
ไม่เห็นอาหารเขาแล้วโอ้โหฝีมือแบบพี่ก็
เอาทำอะไรคะซื้อต่อทำอะไรคะ
ให้อยู่เฉยๆไม่
<laughs>
ที่
ดูอาหารเขาทำน่ากินมาก
น่ากินมากที่ร้านเป็นอาหารสไตล์ไหนบ้าง
เป็นสไตล์เรานำเสนออาหารระดับภัตตาคารครับแต่ในทำในราคาสตรีทฟู้ดครับ
ในราคาชาวบ้าน
อ๋อเหรอจริงแน่ใจนะ
ใช่ครับ
แตะต้องได้ครับ
ใช่ครับใช่
แต่ต้องได้ชัวร์นะ
ราคาเริ่มต้นที่70 บาทพี่ก้อง
70 บาทครับ
บ้า
คิดดูอ่ะ
70 บาทครับ
อันนี้เท่าไหร่อันเนี้ยข้าวปูเนี่ย
70 บาทครับ
ปูกะหรี่เนี่ยโอ้
ฮะ
70 บาทเองครับ
ข้าวปูกะหรี่
ใช่ใช่
เชฟแล้วเชฟเอา
เนี่ยนะ
ใช่ครับ
กำไรจากไหน
เพราะว่า
อย่างน้อยคนอื่นเขาเป็น100 200 นะเดี๋ยวนี้ถ้าอยู่แถวนั้นน่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วร้านนี้มันอยู่ๆก็ดังถล่มเลยเพราะว่าอาหารจับต้องได้ราคาจับต้องได้เหรอ
ใช่ครับ
ฮัลโหลบ
เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อก
โอ้โห สูตรอาหารพิเศษยังไงคุณถึงติดใจพวกแฟชั่นวัยรุ่นมาก
อ๋อสูตรอาหารต้องถามเชฟตีเลย
คือ
เชฟตีสูตรอาหารยังไง
ครับ
เราทำด้วยใจจริงๆแล้วรสชาติออกมาเป๊ะทุกจานเลยครับรับประกันได้เลยครับ
อ๋อ เชฟตีคุมเอง
ใช่ครับ
พี่ก้องแบบถ้าไม่น่าเชื่อนะ70 บาทยังมีขายอยู่เหรอ
เนี่ยพี่พศให้ดูเนี่ยอันนี้70 บาทเนี่ยให้เปิดดู
ใช่
ยัง
เนี่ย
ครับ
มีขายอยู่เหรอ
มีครับมีจริงด้วยครับ
70 บาทคุณ เปิดวันไหนถึงวันไหนเนี่ย
นะ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
เปิด ถึง วันเสาร์หยุดวันอาทิตย์
7 โมง 7 โมงก็เปิดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้ตายขยันจริงๆถึงทุ่มหนึ่งนะ
7 โมงถึง1 ทุ่มครับ
ไม่รับจอง
ไม่รับจองครับ
ไม่รับจอง
ไม่รับจองนะคะต้องไปเองไป walk in เองค่ะ
นี่ใครสนใจอยากโทรสั่งไปกินส่งมีส่งใช่ไหมมี
มีส่ง
มี
GrabFood
ไหม
แก๊ป
มีโรบิน
มี
มี
ฮูด
ครับผม
โรบินฮูดครับ
โทรไปเลยเพราะว่าน่าทานมากแล้ว70 บาทคิดดูปูกะหรี่เนี่ยราดข้าวอ่ะ
เออปูผงกะหรี่
เมื่อกี้แอบขโมยไอ้นั่นเขากินไปชิ้นหนึ่ง
เบอร์
ปอ
อร่อยมาก
ปอเปี๊ยะกุ้งเหรอ
ปอเปี๊ยะกุ้ง
ใช่ครับ
เบอร์อะไรถ้าเกิดโทรสั่งกิน
อ่าเบอร์นะครับ 0830017205 ครับหรือว่า
อ้าวไม่ใช่ 087เหรอ
นั่นมันมี2 เบอร์อย่าไปขัด
087 ก็ได้มี2 เบอร์
มันมีสองเบอร์
เขาสิ
เออ
แล้วก็ 0872955929 ครับผม
ไหนบอกปากเจ็บไง
เจ็บมาก
ครับ
โอ้โห
แล้วก็ เดลิเวอรี่เนี่ยไปเร็วกว่าไปรอที่ร้าน
ใช่
ใช่
อ๋อเห
ครับ
ครับ
รอ
แต่ที่ร้านเนี่ยต้องใจรักจริงๆถ้าไม่ใจรักไม่ไหวคนมันเยอะแต่ก็ลองเสี่ยงไป
เร็วครับ ต้องมีความอดทนนะครับ
ใช่
อดทนรอ
ของกินของอร่อยมันก็ต้องอดทน
อดทนแล้วมันราคาจับต้องได้
แล้วมีคนต่างชาติไปไหมจีนมายัง
ตอนนี้
จีนเยอะ
จีนมา
มาเยอะฮะ
เลยครับ
โอ้จีนมาแย่งเรากินหมดเลยตอนเนี้ย
วันวันจีนเยอะเลยครับ
โปรโมชั่นก็มีด้วยค่ะให้รายการเราโปรโมชั่น
จีนเยอะ
ใช่ครับ
ว่าไง
ก็คือสำหรับรายการนี้นะครับถ้าเกิดสั่งปูก้อนจัมโบ้ผัดผงกะหรี่นะครับเราก็จะแถมเผือกทอดลาวาให้2ชิ้นเลยครับตัวนี้
นี่ผลทอดลาวา
ปูเนี่ยเหรอปูก้อนเนี่ยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ปูก้อนจัมโบ้
ปูก้อนจัมโบ้ผัดผงกะหรี่
ใช่
ใช่ครับ
แถมเผือกลาวา
แถมเผือก ลาวา
2
แล้ว
สอง
ลูก
นี่อะไรเนี่ยห่ออ่ะ
สองลูก
อันนี้เป็นทุเรียนหมอน
ไอ้นี่เป็น
โอ้
ทองครับ
ฮะ
ไอติมครับ
ทุเรียนไอติมเหรอ
ใช่ครับเป็นทุเรียนแท้ๆเลย
หมอนทองแท้ๆเลยครับ
โอ้ตายแล้ว
มันไม่ละลายเหรอลูกว่าอย่างเงี้ย
ไม่ละลายครับทานได้เลย
ที่หลังเอามาวันที่ฉันไม่ลดความอ้วนสิพี่ก้อง
ลดทุกวัน
อ่ะเดี๋ยว้เราต้องมาชิมกันนะว่ามีอะไรอาหารอะไรที่น่าแต่บอกเลยว่าน่าทานมาก
โอ แต่ตอนนี้ เป็นงานไหนพี่พศ
แต่ตอนนี้ต้องไปงานลิ้นติดโปรก่อนลิ้นติดโปรนะฮะที่
ที่ไหน
ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์นะฮะที่เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น1นะฮะมีเวลาอีก5 วันไปมีมากพันเมนู ราคาจับต้องได้มีโปรโมชั่นทุกร้านนะฮะ เหล่าดาราเข้าไปกันน้ำพริกป้าแว่นอย่างเงี้ยแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือของน้องเฟิร์สนะครับท็อปโฮมเมดก็คือ
ลำพาย หมูเนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวนะสมูทตี้ก็ของผัดไทยนะฮะ
อาหารเยอะมาก
ใช่แล้วถ้าซื้อครบ500เนี่ยเราจะได้ดูหมอฟรีดูดวงฟรี คุ้มแสนคุ้มไปเลยแฟชั่นไอแลนด์ถึงวันที่22นะฮะก็ไปกันนะครับเดี๋ยวเราต้องเบรกแล้วเราจะกลับมา
ใช่ กินเลยจะมากินก่อนเลย
ครัวจุฬา ฉันแอบขโมยกินปอเปี๊ยะไปชิ้นหนึ่งโอ้ขึ้นสวรรค์ นะเราเบรกก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน
ค่ะ
กับครัวจุฬา50 50
ก้องซด
พชร์มู เยาวราชยัง200เลยน้อง
อ่ะ มาที่เมนูอาหารพี่พศขา
นี่พี่ก้อง
เรากำลังเซอร์ไพรส์อยู่พี่พศอันไหนคะ
ฉันงงมาก
อันนี้คืออะไร
ปูผัดผง
ปูผัดผงกะหรี่
ปูตัว
กะหรี่
ปูทะเลผัดผงกะหรี่ครับ
นี่ อ่ะดู
ไซส์ไหน
นี่ปู
ไซส์
ประมาณ
นี่ไซส์นี้ป่ะ
นี่นะครับ5 ขีด
จับให้เขาดูสิ
คือจับให้ดูนะไม่กัดกูนะ
ไม่กัดไม่กัด
ไม่กัดแม่นะลูกแม่ปูตัวเท่านี้
นี่ครับ
เอาพริกเสร็จพริกอย่างนี้เสร็จพริกก็อย่างนั้นไม่ได้สวยพริก
ค่ะ เดี๋ยวเขาเวียนหัว
อืม
เดี๋ยวปูเขาเวียนหัว
นี่ไง ตัวเท่าหน้า
เดี๋ยวปูเขาเวียนหัว
ใช่ครับที่ร้านเราจะใช้ปูเป็น
รู้ไหมจานนี้เท่าไหร่ ทางบ้านสั่งไปกินเดี๋ยวนี้เลย304
80
380ครับ
380 ถูกมาก
ใช่ครับ
หูกล้ามแน่นๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
พี่ไปกินร้านอื่นนะ 2,000 1,500 ถูกมากอ่ะอันนี้ปูผัดผงกะหรี่ขึ้นชื่อ
เนี่ย380อ่ะ แล้ว ให้ดูจานว่าใหญ่แค่ไหนนี่เท่าหน้าดู
เนี่ยครับ
นี่ ใหญ่อย่างนี้เลย
ขึ้นชื่อ คือผงกะหรี่นี่ signature มา
ใช่ครับ
signature เลยครับของที่ร้านเลยครับ
signature เลยเชฟตีบอก
แล้วกระเพาะปลานี่ล่ะ
อันนี้
120ครับ
อันนี้เหรอ
ถูกมาก
ครับผม
ใช่ครับ
เยาวราช250 อ่ะ
เนี่ยนะ
ใช่ครับเราใช้ตัวกระเพาะปลากิโลละ1,200 เลย
พี่ก้องส่งให้คนดูหน่อยสิไม่ใช่จับแล้วไม่ยกเลย
เดี๋ยวมันไหลเดี๋ยวมันไหลกลัวมันไหลอ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวมันไหลอ่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เราก็ให้เนื้อปูเยอะครับผม
เนื้อปูเยอะปะนี่ปูนี่
อันนี้เท่าไหร่
ปลากระพง
ทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลา
ใช่ครับ
เท่าไหร่
ครับตัวนี้ 280
ตัวละ
โอ
280เองครับ
้ย
โอ้
ใช่ครับ
ตายแล้วที่อื่นไหน
เขาไม่ขายกันแล้ว200เขาขายกัน
ไม่รู้
เขาขายสัก
300-400
250 200
ใช่ครับ
450แล้วเธอ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อันนี้ดีกว่าคือคุณพจน์อานนท์ชอบลิ้มพูดไม่ค่อยได้ช่วงนี้ผัวด่ามากเลย
เนี่ยครับ
พูดไปเดี๋ยวจะว่าดัดจริตนะ 400
ใช่
อันนี้เท่าไหร่
200 ถูกมาก
อันนี้120 บาทครับเราใช้เป็น
มีหน้าคนถึงเข้าแถวกันเยอะ
หายไป3 ชิ้นนะคุณพจน์
กุ้งเป็นตัวตัวเลยครับ
ชิ้นเดียว
อานนท์กิน
ลดความอ้วนอยู่
เราใช้เป็นกุ้งทะเลเลย
โทรเลยท่านผู้ชมไม่เคยมีอะไรถูกเท่านี้แล้วแบบน่ากินมาก
อันนี้
กลัง
กั้งผัดกระเทียม
ใช่ครับ
ฉันไม่กล้ากินกั้งอ่ะ
เท่าไหร่
280ครับ
โอ้โหกั้งกี่ตั้วเนี่ย
โอ
ประมาณ 8ตัว
ครับผม
เธอ
ได้เหรอ
ได้
ได้
เชฟ
ครับ
อันเนี้ย
ตี
ครับได้
ได้ครับ
กำไรเหรอ
500
มีครับเพราะว่า
นิดหน่อยฮะ
อาศัยเราขายเยอะไงครับ
เจ๊ตีเอ้ยเชฟตี
กำไรน้อยเล็กๆน้อย
ที่อื่นนะ800นะพี่ก้อง
ทำมาสังคมเหรอ
ๆไม่ใช่ครับ
ไม่เขาอยู่ว่างๆสนุกสนุกไม่รู้จะทำอะไร
นั่นนี่อ่ะ
อันนี้ก็380 ครับ
อันนี้เป็นปูก้อนจัมโบ้
โอ้ปูแกะเป็นก้อนเลยนะ
อย่างนี้เหรอ
ก็ครับผม
ใช่ครับอันนี้จะเป็นไซส์จัมโบ้ฮะส่วนอีกตัวหนึ่ง120 บาทครับ
นี่
นี่ 120 ใช่
ปูเล็กหน่อย
ใช่เล็กหน่อย
แต่ก็เยอะนะดูตรงนี้
ลด เยอะครับ
ใช่ฮะ
เยอะนะไม่ใช่เล็กหน่อยแล้วมันไอ้นั่นนะเนี่ย120เท่าไหร่นะ
120 บาท
120ครับ
โอ้ตายแล้ว
เด็กนักเรียนมันกินเยอะไหม
นักเรียนเยอะครับ
เยอะครับ
ถ้าคนลำบากลำบากบอกพี่นะ
ผม
เด็กจุฬาเหรอ
แล้วนั่นล่ะคุณ
ใช่ครับผม
นี่นี่
มิน่าเด็กจุฬาถึงเยอะ
ละหน้าปลาเต้าซี่
อันนั้นอะไรคุณ
ปลาเต้าซี่ปลาอะไรพี่ปลากระพง
ปลากระพงครับ
เท่าไหร่อันนี้
เท่าไหร่
80 บาทเองครับ
โอ้ตายแล้ว
บ้า
จริงๆครับ
จริงๆฮะ
ที่มาโกหกฉันสักตีเท่า
จริงๆครับ
นี่
ไหร่
80 บาท
80 บาทครับ
รีบโทรไปเลยนะของดีๆอร่อยอร่อยถูกๆแบบนี้หากินไม่ได้แล้วนะ
80 ครับ 80 ครับ
และอันนี้อะซุปเยื่อไผ่
อันนี้ซุปเยื่อไผ่ครับ
ใช่ครับ
เท่าไหร่
120ครับ
เรายีแล้วมีไซส์ 80ด้วยไซส์เล็ก
120 ใช่
มันไม่เห็นนะเพราะว่ามัน
ก็มี
ยังต้องการคนเข้าหุ้นอีกไหม
ใช่ใช่
แล้วนี่
ไอ้นี่ซุปบักกุเตก็120เหมือนกันครับ
ยังมีต้องการคนเข้าหุ้นอีกไหมพี่ก้องเราไปเข้าหุ้นกับเขาไหม
เออ
โอ้
แล้วขึ้นราคาเลย
ใช่
เขาจะแบ่งกันไม่พอจิแล้วเนี่ยจานเนี้ย
อันนี้ไม่ครับพอดีว่าเรานำวัตถุดิบมา
นี่
เขา
ให้
มา
ขายวัตถุดิบอยู่
ดู
ใช่
ใช่ใช่เอามาโชว์เลย
แล้ว นี่แล้วเนี่ยต้มยำอะไร
มาโชว์
ต้มยำกุ้งครับ
เท่าไหร่
120ครับ
โอ้ตายแล้วโอ้ฉันไม่เคยกินถูกแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะ
รสชาติ หวานมัน
อีนั่นอะไรนั่นน่ะ
อ่า
เกี๊ยว
เกี๊ยวน้ำ
กุ้งเกี๊ยวกุ้งปู
เท่าไหร่
ก็ 80 ครับ
80 บาท
พี่ก้องฉันจะไปด่าอีร้านที่ฉันไปกินแล้วนะมันแพงมากเลยอ่ะ
ใช่
อันนี้กินได้ไหม
กินได้ครับเราเอา
ได้ครับชิมเลยครับ
อันนี้ไซส์จัมโบ้นะไซส์จัม
วัตถุดิบมาเลย
ใช่ครับ
โบ้คุณดูนะ
นี่มันขายฉันแบบ300แล้วบอกต้นทุนแพง
เหรอครับ
อ่ะลองกินดูนะนี่
อืม
ทำไมนี่เขาขาย
สดๆเลยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับสดๆเลยครับผม
ได้ล่ะ นี่แล้วนี่ล่ะขนมนี่ล่ะ
อันนี้เป็นเผือกทอดครับผม
ลาวา
เท่าไหร่
เผือกทอดไส้ลาวาลูกละ30 บาทครับผม ใช่ครับ
ลูกละ30 บาทแล้วงี้เท่าไหร่ไอศครีมไอ้ทุเรียน
อ่าใช่ครับ วัดไอศกรีมทุเรียนนี่
160ครับ
160ครับเป็นทุเรียนหมอนทองเลย
มันแพงเพราะว่าคนอื่นทำป่ะทำเองเหรอ
อ่าเพราะว่ามัน
ใช่
รับมา
เป็น ครับมีคนมาเสนอ
แต่มีขายที่ร้าน
ใช่ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับอันนี้พี่เขามาเสนอฝากขาย
ท่านผู้ชม 08น้องบอกเบอร์หน่อยเดี๋ยวพี่จะกิน
ครับ ติดต่อ 0872955929 หรือว่า 0830017205 หรือติดต่อทาง Facebook ได้นะครับ พิมพ์ว่าครัวจุฬา50 นะครับผม แล้วก็สามารถสั่งผ่าน Grab แล้วก็ Robinhood ได้ครับในกรุงเทพ
แน่นมาก
ครับผม ครับขอบคุณนะครับอันนี้
ครับ สดด้วยครับ
เราจะกินปูกะหรี่กั้น
นำจิ้มก็ดีมาก
สด
ใช่ครับผม
ขอกินปูผัดผงกะหรี่หน่อยนะ
ได้ครับเชิญเลยครับ
ครับ
โอ้โห
ถูกมากท่านผู้ชมจุฬาซอย50เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม อ่า
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์
ครับผม
อร่อยมากน้ำเขาอะ
08
0830017205ครับผม ใช่ครับแล้วก็ เราร้านเราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับผม7 โมงเช้าถึง1ทุ่มครับผม
หยุดทุกวันอาทิตย์ หยุดทุกวันอาทิตย์
อร่อยจริง
แล้วไอ้เนี่ยเขาเรียกอะไรน้ำเหรอ
น้ำ
กะหรี่
กะหรี่
อันนี้ไข่ป่ะ
อะครับ ใช่ครับไข่ครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวช่วง
ก็จะทานกับซุปก็จะอร่อยยิ่งขึ้นครับมันก็จะไม่เลี่ยน
หน้ามาชิมกันต่อ
ไหนทำไมเขาเรียกผงกะหรี่เนี่ยอันนี้เหรอ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อใส่
ใช่ครับ
แล้วก็
ผงกะหรี่ไปด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับแล้วถ้ากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมันจะเข้ากัน
อ่ะ คุณพ่อเดี๋ยวชิมกันต่อชิมกันต่อนะพักก่อนนะ
อันนี้70 บาท70 บาท
ใช่ครับ
ดูเด้
ใช่ครับ
ไม่อิ่มให้ตบเลยเนี่ย
อ่ะ พักเดี๋ยวเบรกหน้าชิมต่อ
จะมีคนมาตบ
ครับ
ได้
ฉันไหม
ตบ พักเลยพัก
ก้องซดพชร์มู
อ่ะต่อ
นะเมื่อกี้กินเกี๊ยวไปโอ้ไม่ใช่เกี๊ยวปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
นี่เหรอพี่พศนี่เหรอ
ใช่ครับปอเปี๊ยะ
อร่อยมากท่านผู้ชม 0872955929
ใช่ครับปอเปี๊ยะกุ้งนี่คือเราจะใช้เนื้อกุ้งทะเลเลยครับไม่ได้ใช้เป็นพวกกุ้งเลี้ยง
แน่นมาก
แล้วเราก็ไม่ผสมพวกเนื้อหมูเนื้อไก่เลยครับเป็นเนื้อกุ้ง
ใช่กุ้ง
นี่
เพียวๆ
กุ้งตัวตัวเลยครับ
เกี๊ยวเกี๊ยว
ใช่ครับ
เกี๊ยวครับเกี๊ยวกุ้ง
อร่อยมาก
เกี๊ยวกุ้งก็เป็นกุ้งทะเลเหมือนกันครับ
เกี๊ยวกุ้ง
เอาดูเกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยวกุ้งก็อร่อยครับ
ตัวเบ้อเร่อเลยเนี่ยเกี๊ยวกุ้ง
ใช่ครับแล้ว เราใส่เนื้อปูเข้าไปด้วยนะครับทั้ง
แล้วเขาบอกว่าน้ำอร่อยน้ำซุปอร่อยขอชิมหน่อยนะ
ลองชิมดูครับ
เฮียตีนี่
ด้านล่างมันจะเป็นเนื้อปูด้วยนะครับผมคือใส่ทั้งกุ้งทั้งปูเลย80 บาท
อื ม
ใช่ครับ
อร่อยเฮียตีจบมาจากไหนเนี่ย ทำอาหารน่ะ
ผมเหรอครับ ก็จบมาจากไอ้ <coughs> ผมอยู่โรงแรมมา
อ๋อ
30 กว่าปีแล้วฮะ
ใช่ครับ
พี่กินนี่ได้ไหม
ได้ครับเอาเลยครับ
ได้เลยครับ ก็คือเราจะทุบๆให้แล้วครับใช่ครับ
ก็เขาเอามาให้ชิม นี่ต้มยำกุ้งท่านผู้ชม
ต้มยำกุ้งครับ
ครับผม
นี่เบรก3ยังเนี่ย
สามแล้ว
รสชาติจัดจ้านมันไม่จัดจ้านมากแต่มันกลมกล่อม
หูยกุ้งตัวใสมาก กุ้งตัวใสมาก
ครับ
ครับ ก็ปูทะเล
อืม
รสชาติเปรี้ยวกำลังดีไม่เปรี้ยวมาก
เราจะใช้เป็นปูเป็นๆเลยครับ
ครับ รสชาติต่างชาติ
ครับ
แต่เราก็เอาเข้มข้นได้เนี่ย
บอกเบอร์บอกเบอร์
ครับ
ใช่ครับมัน
ติดต่อนะครับช่องทางการติดต่อ 087-295-5929 ครับหรือทาง Facebook
ชิม
ครัวจุฬา50นะครับผม ครับอันนี้เป็น
ลองกระเพาะปลาได้นะครับ
อ่า
ครับอันนี้เป็นปูทะเลเป็นๆเลยครับ
อุ้ยให้ลองหมดทุกอย่างเลยเหรอ
ครับกระเพาะปลาแล้วก็
ใช่ครับ
นี่มานี่ดีกว่าเนี่ย
เผือกครับ
เผือกลาวา
เผือกลาวาครับพอ
ครับ
เอา
อืม
ครับ
มันแกะไม่ออกอะเอามือแล้วกัน
ปูคุณสดมากเลย
ใช่ครับต้อง
นี่ โอ้ยนี่ท่าน
ปูที่เป็นๆ
เนี่ยครับ
ผู้ชม
เท่านั้นครับเนื้อมันจะแน่นครับ
มันลาวาไหลลงมาแล้ว
โอ้โห
ใช่ครับข้างในเป็นไส้
มัน
ไข่เค็ม
ลาวาครับผมไข่เค็มลาวา
เผือกลาวาอุ้ยสักคำนึงจะอ้วนไหมเนี่ย
อืม ไม่อ้วนจริงเลย อืม
อันนี้เราชิมนะไม่เป็นไร
ใช่ครับ
กั้งต้องรอไหมกั้งต้องรอไหม
ได้ครับผมเป็นกั้งกระเทียม
ชิ้นละเท่าไหร่นะ 30เหรอ
30 บาทครับผม
ชิ้นละ 30
คุณเกณฑ์พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆคุณเกณฑ์
อร่อยมาก
ใช่ครับก็คือ เมนูของเราครับเป็นเมนู
อร่อยไหม
อร่อยครับเพราะว่า
เป็นร้านอาหารตามสั่งแต่ว่าเรามีเมนูระดับ
คนเพราะว่า
คนสั่งเยอะ
ใช่ครับ
อร่อยอร่อยท่านผู้ชม
ใช่ครับ เป็นร้านอาหารตามสั่งเป็นร้านอาหารตามสั่งที่มีเมนูระดับภัตตาคารครับผม
โทรเบอร์อะไรนะโทรเบอร์อะไร
โอ้
คอนเซปต์ใช่
กั้งตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชมดูโอ้โห
ใหญ่ครับ
กูงง
บอกเบอร์หน่อยแล้วก็ไปยังไงมายังไงจุฬา
ครับผม ก็สามารถพิมพ์ใน Google Map ได้นะครับว่าครัวจุฬา50ครับร้านเราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์7 โมงเช้าถึง1 ทุ่มครับผม
ปิดร้านทุกวันอาทิตย์อะครับ
แล้ว
ครับผมใช่ครับ
ตื่นมาแล้วก็
แล้วก็สามารถ
สั่งไปทานที่บ้านได้
ใช่ครับ
โรบินฮูดแก๊ป
โรบินฮูดกับ Grab ครับพิมพ์ว่าครัวจุฬา50ได้เลยครับผม
นอกจากอาหารที่เห็นตรงนี้นะแล้ว
เนี่ยครับ
ที่ร้านเขามี100
พี่โพสครับ
กว่าเมนูนะ
ช่วยว่าเปิดไหม
ครับผม
ทุเรียนเหรอ
ทุเรียนใช่ครับอันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองเลยครับ
ทุเรียน
อ่ะเปิดเองสิ
ขออนุญาตนะครับ
จะกินกะหรี่
ไม่กินทุเรียนไปก่อน
อืม
เพราะพดต้อง
นี่ครับพี่
นี่
เป็นเนื้อทุเรียนแท้ๆเลยครับผม
หมอนทองแท้ๆเลยครับ
ใช่ครับเลือกต้องเลือกที่มันที่เป็นพูๆเท่านั้นฮะ
หอมมากเลยครับ
ใช่ครับ
เลิศ
นะอย่าลืม
เดี๋ยวลองกินนี่หน่อย
ครับ
โทรไปอร่อยแน่นอนส่งสั่งที่บ้านไอ้สั่งก็ไปส่งแล้วข้าวกะหรี่แกงกะหรี่ปูเนี่ย70 บาท
สุดยอด
ถูก
อันนี้จานนี้300 กว่าบาท
ใช่ครับผม
อ่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ
ปลากระพงน้ำปลานี่ตัวละ280 บาทครับผม
อืม
ก็
เอากำไรจากไหนเนี่ย
ใช่ครับเน้น
ฉันไปกินที่ร้านอื่นต้อง400 500
ครับผม
แต่อยากจะกินนะแต่มันทอด
คุณพจน์เจอแพงมากเลยนะคุณพจน์เจอกินที่3,500
ก็ฉันรวย
ใช่ไหม
ฉันรวยเขาเลยคิดแพง
อืม กับคนเยอะโอ้คนเยอะคนเยอะโอ้โห
นะ
เนี่ยครับเต็มเลยฮะ
ใช่ครับ
รอกัน
ต้องรีบไปนะไปแข่งกับคนจีนไม่งั้นคนจีนแย่งเราหมด
อืม
คนจีนแย่งกินอาหารอร่อยอร่อยหมดตอนเนี้ย
ครับ
ไม่ไข่เขาอร่อยมากพี่พศไข่เขาอะ
ครับ ก็อยากจะแนะนำให้มาตอนช่วงเช้าๆนะครับคนจะไม่เยอะมากครับ
มันจะสะดวก
กี่โมงคะ
ก็จะประมาณ 7 โมงใช่ครับ7-8
8 โมงขึ้นไปก็ได้ครับ
โมงก่อนเที่ยงอะครับ
คนต่างชาติถึงชอบบ้านเราไงพี่ก้องเพราะอาหารมันไม่แพงแล้วมันก็อร่อย
อืม
เนี่ยครับ
ถูกลิ้นน่ะ
ซุปบักกุเต๋กับซุปเยื่อไผ่ครับ
ไหนขอบักกุเตมาชิมหน่อยได้ไหม
ได้อ่ะ
ครับผม
บักกุเตนี่มันของสิงคโปร์ป่ะ
อืม
หรือของเรา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
สิงคโปร์ครับ
มาเลเซียสิงคโปร์แต่ว่าเชฟตี๋มาปรับเป็นสูตรของเราเองครับ
ใช่ของทางร้านเลย
แต่เนื้อปูคุณหวานมากเลยไหม
โหซี่โครงหมูเยอะมาก
ใช่ครับ
อร่อยไหมครับ
พี่ก้อง อร่อยมากถ้ามันร้อนหน่อยนะ
รสไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับต้องทานร้อน
พวกนี้ต้องกินร้อนๆนะครับ
เท่าไหร่120
ครับ120ครับ
โอ้ย เชฟตีไปเอา
ๆแล้วก็มีตัวกระเพาะปลาด้วยครับลองทานไหมครับอันนี้
เนี่ยครับกระเพาะปลาเนื้อปู
ขึ้นราคาได้แล้วเชฟตี
นี่เราใช้กระเพาะปลาเกรดเอเลยครับผม
เราไม่ได้ถือโอกาสขึ้นนะแต่ของมันแพงต้องพูดแบบนี้
ใช่ ใช่ครับ
เพราะว่าร้านอื่นมันก็ขายแพงเราก็ไปกินมันก็บอกของแพง
ลอง
ของว่าปลานี้ใช่ไหม
ลองดูครับคุณก้อง
ใช่ครับเป็นตัวกระเพาะปลาเกรดเอเลยครับ
ลองดูครับ
แล้วทำไมร้านนี้ขายได้ละ380ปูตัวเท่ายักษ์ขมาน
ได้ไหมครับ
เพราะว่าคือเราก็ขายส่งเนื้อปูด้วยครับ
โอ้กระเพาะปลา
ทำไมแสบปากเหรอ
เป็นซัพพลายเออร์ด้วย
อร่อย
เห็นทำหน้าแบบนั้น
โอ้โห
ไม่ได้ปรุงเลยอร่อย
อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อร่อย
อร่อยมาก
อร่อย
อ่ะมอบไปคุณพศว่าไง
อาหารร้านครัวจุฬา 50 บอกเลยว่าอร่อยจนต้องกราบนะ
ครัวจุฬา 50
ขอบคุณ
ครับ
ครับขอบคุณ
นะครับขอบคุณ
ก็
ครับ
ครับ
ขอให้ไปกินกันเยอะๆอร่อยจริงๆเอาฉันจะไปยืนกับเขาทำไม
ครับผม ครับ
<laughs> โอ้ว่าปลาอร่อยมาก
ขอบคุณมากครับ
นะแบบว่า
อร่อยครับบอก
อ่ะ
ขนมก็อร่อย
เบอร์ดิเจนบอกเบอร์เลย
อร่อยทุกอย่างเลยนะครับผม
บอกเบอร์ไป
อ่ะปุ๊บ
อร่อยทุกอย่างเลยแล้วก็ถูกด้วยท่านผู้
เลยบอกเบอร์และช่องการติดต่อ
ครับผม
ชมอย่ามัวแต่นั่ง ตัดสินใจกินเลยอร่อยจริงๆไม่งั้นเราจะแบบ ไม่แนะนำหรอกบอกเบอร์อีกทีมะ
บอกโปรโมชั่นเลย
ครับโปรโมชั่นสำหรับรายการนี้เท่านั้นนะครับถ้ามานะครับก็ เราจะแถมตัวเผือกทอดลาวา2ลูกเลยครับถ้าสั่งเมนูปูก้อนจัมโบ้ผัดผงกะหรี่ครับผม
จัมโบ้นะของผงกะหรี่
ใช่ครับ
นี่
นะ
ใช่ครับแถม
ไอเนี่ยเผือกทอดลาวาไม่ได้อร่อยเฉยๆนะโคตรอร่อยพี่ก้อง
รสมากเหรอ จริงเหรอ
ใช่ครับผม
จริงก็ฉันกินไป
นั่นแหละครับ
ลดความอ้วนเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ไหนอ่ะกินกี่อัน
นู่นเดี๋ยวอันนั้นเขาก็ให้กิน
กินกี่อัน
กินไปครึ่งเดียวคำหนึ่ง
อร่อยมากเหรอ
จะให้พูดกี่ครั้งเนี่ยว่ามันอร่อย
โอเคโอเค
ปัด เบรกครับ
ขอบคุณคุณเยอะที่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
มากเลย
อ้าวพี่สวัสดี
ขอบคุณครับครับขอบคุณครับ
อ่ะปิดรายการคุณพศ
ไว้ปูหล่น
อ้ายตายแล้วตก
อ้าว
ตกต้องไม่ได้กินเนี่ยอ่ะวันนี้รายการก้องซดพชร์มู ก็ หมดเวลาแล้วนะฮะ ยังไงก็อย่าลืมไปกันครัวจุฬา50 แถวสามย่านนะครับสามย่านมิตรทาวน์ อร่อยมากนะฮะ ราคาเริ่มต้นที่ 70 บาท ก็ไปชิมกันนะฮะถ้าแบบใครไปใครไม่อยากไปเข้าแถวต่อก็นี่เลยเขามี
โทรสั่ง
GrabFood Robinhood สั่งได้นะครับ ส่งทั้งวันเปิดตั้งแต่7โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งนะครับ วันนี้เรา 4 คนลาไปก่อน พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ